สวัสดีค่ะวันนี้เมย์จะพามาทำเกี๊ยวทอดนะคะ สูตรกรอบนานไม่หืนนะคะ แล้วก็สามารถทำเป็นอาชีพได้ค่ะ
อันดับแรกนะคะนำเกี๊ยวออกมาจากห่อค่ะทุกคน หลังจากนั้นก็ใช้มีดนะคะ ขูดเอาแป้งนะคะที่ติดอยู่กับตัวเกี๊ยวนะคะ ออกให้ได้เยอะที่สุดค่ะ ทำตามนี้ได้เลยนะคะทุกคน อาจจะเสียเวลานิดนึง แต่ว่ารับรองว่าผลที่ได้คือคุ้มค่ะ ตอนนี้เมย์ก็เอาแป้งออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเรียงแผ่นเกี๊ยวกันค่ะทุกคน นี่เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการตัดหั่นนะคะ แบ่งครึ่งก่อน แล้วก็แบ่งอีกให้มันได้ทั้งหมด สี่ ชิ้นด้วยกันนะคะ หนึ่งแผ่นได้ สี่ ชิ้นค่ะ อ่ะ หลังจากนี้เราจะทำการเคาะอีกรอบนึงนะคะ เคาะออกเผื่อว่ามันมีแป้งหลงเหลืออยู่นะคะ ทุกคน เห็นไหมยังมีอยู่ ร่วงไปนิดนึง นี่นะคะ นี่เห็นไหมแป้งออกมา เดี๋ยววันนี้เมย์จะมาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ระหว่างตัวที่ไม่ได้เอาแป้งออกนะคะ กับตัวที่นำแป้งออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทอดกันว่าสองอันนี้หน้าตาออกมาจะเป็นยังไงค่ะ มาค่ะทุกคนเติมน้ำมันลงไปในกระทะนะคะ เมย์ใส่ไปทั้งหมดเกือบครึ่งขวดค่ะ แต่ไม่ถึงนะ หย่อนๆนิดนึงนะคะ ต่อจากนั้นเราก็เปิดไฟค่ะ แล้วก็รอน้ำมันร้อน เมย์จะใช้วิธีเดิมนะคะ ก็คือใช้ตะเกียบนะคะ ตะเกียบเป็นตะเกียบไม้นะทุกคน ไม่ใช่พลาสติกนะคะ เห็นไหม มีฟองขึ้นมา โอเค ร้อนได้ที่แล้วนะคะ สังเกตที่ตะเกียบเมื่อสักครู่ ถ้าร้อนได้ที่แล้วก็นำเกี๊ยวลงไปได้เลยค่ะ อ่า นี่เห็นไหม เริ่มพองแล้วนะคะ รอบแรกนี้เมย์จะเป็น เอ่อ เมย์จะใช้เกี๊ยวตัวที่เรานำแป้งออกแล้วทอดให้ดูนะคะ เมย์จะให้ดูน้ำมันทุกคน นี่ข้อแรกเลยคือน้ำมันจะใสเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเราเอาแป้งออกนะคะ แป้งจะไม่ ไม่ร่วงลงไปใต้กระทะ ทำให้น้ำมันสามารถทอดซ้ำได้บ่อย และก็คุ้มกว่าเดิม จะสังเกตเห็นว่าสีของเกี๊ยวเป็นไงคะทุกคน เหลืองสวยนะคะ นี่เลย อ่ะไม่ขึ้นสักที อ่ะโอเคมาละ นี่ค่ะ เหลืองสวยเลยนะคะ สะเด็ดน้ำมันนิดนึงค่ะทุกคนนี่นะคะ น้ำมันเห็นไหม ซูมให้ดูใกล้ๆเลยค่ะว่ายังใสกิ๊กเหมือนเดิมเลยนะคะ นี่ทอดไปแล้วนะ น้ำมันยังใสอยู่เลยนะคะ อ่ะ ทีนี้รอให้น้ำมันพร้อมหรือว่าวอร์มกระทะนิดนึงให้น้ำมันร้อนนะคะ ใช้ตะเกียบจิ้มลงไปดูค่ะ ร้อนหรือยัง รอนะคะ ถ้าตะเกียบเป็นฟองแบบนี้ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ตะเกียบเป็นฟองแบบนี้คือความร้อนของน้ำมันใช้ได้แล้วนะคะ เราก็จะนำเกี๊ยวลงไปทอดค่ะในรอบที่สองยังคงเป็นเกี๊ยวที่นำแป้งออกอยู่นะคะ นี่เลยเห็นไหม ฟูเลยค่ะ ความร้อนกำลังได้ที่เลย หย่อนปุ๊บก็ได้แล้วนะคะ ตักออกเลย เขย่าเขย่าสักประมาณ สามสี่ ครั้งนะคะ ให้เสด็จน้ำมันนะ หลังจากนั้นก็เอาลงทอดรอบที่สามค่ะ รอบที่สามยังคงเป็นเกี๊ยวที่นำแป้งออกอยู่นะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าน้ำมันยังไม่ขุ่นเลยนะคะทุกคน แล้วก็ตัวเกี๊ยวยังเหลืองสวยเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีเศษดำๆหรือเศษแป้งที่เอ่อไหม้ไฟนะคะ ติดเห็นไหม เหลืองแบบเนี่ยค่ะ แบบนี้เลยนะ น่ากินมาก น้ำมันยังใสเหมือนเดิม สามารถทอดซ้ำได้เห็นไหมคะทุกคน นี่คือข้อดีของการที่เรานำแป้งออก และข้อดีข้อที่สองนะคะ ก็คือตัวเกี๊ยวจะไม่อมน้ำมันค่ะ อันนี้คือ confirm นะคะ เมย์ลองแล้ว เอาเก็บไว้ข้ามคืนก็ยังกรอบอยู่นะคะ เมย์ทดลองแล้วนะคะ ที่ออกมาทำคลิปให้ทุกคนได้เห็นคือไม่ได้หลอกลวงนะ อันนี้คือทำจริง ทำจริงไม่มี stand-in เลยค่ะทุกคน กินกันเองเลยนะคะ เห็นไหมน้ำมันทอดไปสามรอบแล้วนะ น้ำมันยังใสอยู่นะคะ อ่า ต่อไปเราจะทดลองตัวแป้งที่เกี๊ยวที่ไม่ได้เอาแป้งออกนะคะ นี่น้ำมันร้อนได้ที่แล้วค่ะทุกคน ใช้ตะเกียบนะคะ จิ้ม สูตรใครสูตรมันนะคะ บางคนก็จะใช้วิธีการหย่อนลงหนึ่งชิ้นก่อนอะไรเงี้ย แต่ของเมย์ว่าเอาตะเกียบนี่แหละ ชัวร์สุดไม่เสี่ยง เมย์ก็จะแบ่งทอดสาม สามรอบเหมือนกันกับเกี๊ยว กับเกี๊ยวที่เอาแป้งออกนะคะ อ่ารอบแรกค่ะนับเลย รอบแรก จะสังเกตเห็นได้ว่า อ่า น้ำมันจะเริ่มมีความขุ่นนะคะ เพราะว่าแป้งที่ติดอยู่กับตัวเกี๊ยว เขาก็จะหลุดออกจากเกี๊ยวค่ะ แล้วเขาก็จะร่วงลงไปตรงน้ำมันนะคะ อ่า รอบที่หนึ่ง ตัวเกี๊ยวยังคงใสอยู่นะ ลองสังเกตดูนะคะ ยังคงไม่แตกต่างเท่าไหร่ แต่ว่าน้ำมันเราเริ่มไปแล้วนะคะทุกคน และอีกอย่างหนึ่งนะ ตัวเกี๊ยวที่ไม่ได้เอา ไม่ได้เอาแป้งออกค่ะ จะมีความอมน้ำมัน ถามว่ากรอบเหมือนกันไหมก็กรอบ แต่ยังมีความอมน้ำมันกว่านะคะ อันเมย์จะแยกถาดนะคะ อันนี้จะใส่ในหม้อ เดี๋ยวเราจะไปเปรียบเทียบกัน อ่ะ ใส่ในหม้อนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ เราก็จะนำรอบที่สองลงทอด เปิดไฟทิ้งไว้ต่อ แล้วก็นำตะเกียบลงไปวอร์มน้ำมันว่าได้ที่หรือยังด้วยนะคะ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วก็
เอาลงทอดได้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ทุกคนเห็นไหม น้ำมันเริ่มดำแล้วนะคะ ทอดไปแค่สองรอบ น้ำมันเริ่มดำแล้ว เนี่ยถ้าเราไม่เอาแป้งออก มันก็จะประมาณนี้นะคะ โอเค อ่ะ โอเค อ่ะ ทีนี้เห็นไหมคะ น้ำมันขุ่นมาก เศษแป้งตกลงไปข้างล่าง น้ำมันขุ่นเลย เดี๋ยวเราจะมาเอาน้ำมันแบบที่มันเป็นแป้งอะเนาะ
นี่เห็นไหม เศษแป้งนะคะ เอากระชอน ออกหน่อย ทอดต่อเลยค่ะ อีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง จับกล้องดีๆให้อยู่กึ่งกลางสิคะ ปึ๊บ นี่ น้ำมันก็จะประมาณนี้เลย เอาให้เอาน้ำมันออกให้เยอะที่สุดนะคะ เขาจะได้ไม่อมน้ำมันนะคะทุกคน อ่ะ ออกอีกหน่อยสิ มันน่าจะเยอะอยู่นะ ฟองขึ้นตรงตะเกียบเห็นไหม อ่ะ พร้อมแล้ว เซตสุดท้ายเหลือนิดนึงค่ะทุกคน อ่ะ เรียบร้อย ค่ะ อันนี้สามารถปิดไฟได้เลยนะคะ เพราะว่าในน้ำมันยังมีความร้อน หลงเหลืออยู่นะ เราก็ปิดไฟได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพอซูมเข้ามาใกล้ๆ อ่ะ นี่ๆ ซูมซูมตัวน้ำมันเห็นไหม น้ำมันขุ่นมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะใช้น้ำมันแบบ ประหยัดประหยัดนะคะ ยอมเสียเวลาในการ ขูดแป้งออกนะคะ จะทำให้เราประหยัดน้ำมัน แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือเกี๊ยวเราจะกรอบแบบไม่หืนนะคะ ไม่หืน อ่ะ โอเคค่ะ อ่ะ นี่นะคะทุกคน ฝั่งนี้นะคะจะเป็น เอ่อ ฝั่งที่เอาแป้งออก ฝั่งนี้จะไม่ได้เอาแป้งออก จะสังเกตเห็นได้ว่าสีจะต่างกันนะคะ เล็กน้อยนะ ฝั่งที่เอาแป้งออกสีจะเหลืองสวยนะคะ แล้วก็ไม่อมน้ำมันค่ะทุกคน เหลืองสวยแล้วก็ไม่อมน้ำมันนะ ส่วน ฝั่งที่ไม่ได้เอาแป้งออกจะมีความอมน้ำมันนิดๆนะคะ แล้วก็ตอนที่เมย์ชิมอ่ะ รู้สึกเลยว่าฝั่งนี้จะกรอบกว่า ทุกคนดูนะ นี่ค่ะ กรอบเหมือนกันแต่ว่ามัน มันจะมีความแบบ บอกไม่ถูกอะค่ะทุกคน เอาเป็นว่าจากที่เมย์ชิมอะเมย์มองว่าฝั่งนี้อร่อยกว่านะคะ ฝั่งนี้จะมีความหืนๆหน่อยนะ ไม่ได้เอาแป้งออกจะมีความหืนๆหน่อย จะมีความเป็น เป็นเขาเรียกว่ากินแล้วมันจะชาๆลิ้น มันจะสักๆลิ้น แต่ฝั่งนี้จะเหมือนกินขนมแบบก๊อบแก๊บไปเลยอะค่ะทุกคน นี่เห็นไหม อ่ะมาเคี้ยวให้ดูนะ อ่ะ อันนี้ จะมีความอมน้ำมันเห็นไหมคะ จะมีความอมน้ำมัน นะคะ ขออนุญาตใช้มือนะ เดี๋ยวกินให้ดู หยาบนิดๆ ไม่ได้กรอบร้อยเปอร์เซ็นต์ มีความอมน้ำมันเยอะ แล้วก็มีความหืนหืน นะคะ ฝั่งนี้จะอร่อยกว่า แม่ ฟังเสียงค่ะ เห็นไหม เห็นไหมคะ ดูนะคะ ดูนะ อ่ะ เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมคะ กรอบกว่านะคะทุกคน ส่วนฝั่งนี้ กรอบเหมือนกันแต่มีความแบบน้ำมันเยิ้มเลยเห็นไหม นะคะ อ่ะ นี่ให้ดูสี อืม ประมาณนี้ ฝั่งนี้จะมีความแห้งๆกว่านะคะ อืม มีความแห้งๆกว่า นี่ อือหือ เห็นไหม กระเด็นเลยนะคะ อร่อยมากนะคะ สองอัน เดี๋ยวจะ เขย่าผงให้ดูค่ะ ว่าเราจะ ทำขาย โดยใช้แบบ เอ่อ ผงปาปริก้า ผงชีส หรือว่า ผง เอ่อ วิงแซบอะไรก็ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะคะ อันนี้เป็นอาชีพได้เลยนะ อันนี้ กับอันนี้ เดี๋ยวจะลองตัวนี้ก่อนนะคะ ลองตัวนี้ก่อน
เนื่องจากคลิปยาวเกินไปแล้วนะคะ ตอนนี้ยาว สิบเอ็ด นาทีแล้วนะคะ เมย์ขอตัดไปต่อ อี พี สอง แล้วกันนะคะ สำหรับ อี พี สอง ก็จะพาคำนวณต้นทุนด้วยค่ะ